นายสามารถเจนชัยจิตรวนิชอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวว่าการเป็นเจ้าภาพจัดประชุมเอเปค 2022 ถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะสร้างประโยชน์ให้กับประเทศไทยแต่กลับมีนักการเมืองบางคนที่ออกมาสนับสนุนการเคลื่อนไหวของกลุ่มราษฎรหยุดเอเปค 2022 เช่นกรณีของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ระบุว่ามวลชนที่เคลื่อนไหวเพราะต้องการไปถ่ายรูปกับผู้นำตนก็อยากจะถามกลับว่าถ้าคนไทยทั้งประเทศต้องการไปถ่ายบ้างการกระทำเช่นนี้คือคนที่ไม่รักประเทศเพราะหากว่ารักประเทศจะต้องวางความขัดแย้งทางการเมืองออกไปนายสามารถกล่าวต่อว่าหลักประชาธิปไตยทุกคนมีสิทธิและเสรีภาพเท่ากันแต่ต้องไม่มีความขัดแย้งหรือสร้างความวุ่นวายการที่นายพิธาออกมาพูดเช่นนี้เห็นแก่ตัวเกินไปหรือไม่เพราะคนไทยทั้งประเทศกำลังเป็นเจ้าภาพที่ดีแต่คนบางกลุ่มพยายามทำให้เกิดการปะทะรุนแรงเพื่อภาพจะได้ออกไปทั่วโลกว่าไทยเกิดความวุ่นวายทั้งที่วันนี้เราควรมองไปที่ภาพใหญ่ของประเทศอย่างเช่นเรื่องเศรษฐกิจแต่กลับมีพวกต้องการขายชาติไม่รักษาชื่อเสียงของคนไทยทั้งประเทศเลยเวทีเอเปคคือเวทีที่มีถึง 21 เขตเศรษฐกิจพิเศษที่มีประชากรจำนวน 1 ใน 3 ของโลกไทยกำลังจะเปิดเวทีการค้าการลงทุนนำเม็ดเงินเข้าประเทศสร้างเศรษฐกิจความมั่นคงมั่งคั่งคนไทยทั้งประเทศพร้อมที่จะให้ความร่วมมือในการเป็นเจ้าภาพเพื่อให้การประชุมลุล่วงและผลประโยชน์ตกที่ประเทศชาติและประชาชนแต่มีคนแค่เสี้ยวเดียวที่มาสร้างความวุ่นวายโดยมีนักการเมืองอยู่เบื้องหลังยุยงปลุกปั่นให้เกิดความรุนแรงนายสามารถกล่าวทิ้งท้ายว่านักการเมืองที่ดีต้องเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนวันนี้การที่นายพิธาและนายรังสิมันต์โรมควรจะออกมาห้ามตำหนิน้องนักศึกษาที่ไม่ได้ทำตัวเป็นคนไทยที่ดีประเทศไทยให้เสรีภาพในการแสดงออกมากมายสื่อโซเชียลมากมายพูดที่ไหนก็ได้ใครๆก็ได้ยินแต่การออกไปปะทะตำรวจทำลายทรัพย์สินราชการเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง